นั่นแหละเรา มีโอกาสวาสนาโอเคลูกนะ
สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับจากกัน เดินทางกลับปลอดภัยนะลูกนะ
แม่มุกดาพาชมวัด
กลับไปมีโชคมีชัยต้องไปนะครับลูก
ไตรมิตรสามัคคีนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะสวยงามบ่จ้า
พี่น้องของเราจากอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับจากหนองประดู่เนาะ
อยู่อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะคะ
บ้านเคยไป
บรรยากาศยามเที่ยงๆจ้ะกระท้อนอยู่จ้ะเพื่อนๆแต่ว่า
ขอบใจเด้อหลานหน่อยนะครับบอกเลย ผูกคออยู่
ก็พาพี่น้องมาชมเนาะจ้ะ
ขอบคุณกับพี่น้องของเราจากทุกคนจากใต้ไกลที่ใดก็ตาม
บางครั้งอาจจะเบาผิดเบาถูกแล้วเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศตอนเที่ยงๆค่ะ
นะครับมีโอกาสวาสนาก็เดินทางมา
วัดไตรมิตรสามัคคีจ้าอยู่อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะคะ
ก็เหมือนหลานน้อยนะครับจากอำเภอรัตนบุรีเนี่ยแหละนะครับ
สวยงามบ่จ้าสวยงามบ่จ้า
ที่ได้เดินทางมา ก็ทำบุญเป็นกลุ่มไว้ก้อนเป็นคณะ
เป็นวัดที่ อันนี้ผู้คนกลับมาเที่ยวบ่อยๆเนาะค่ะมีรถ
นำโดยนางสาวนะครับ
พานักท่องเที่ยวมาบริเวณนี้
พัฒ ธนันเนาะการประกอบ
บ่อยๆจ้ะ มืดมือแล้วจ้าเพื่อน
นายชโลธร
ค่ะ
โหนสีขาวเด็กหญิงจิตราพรเนี่ย
บริเวณวัดก็สงบร่มรื่นจ้ะ
นะครับสริญญานางสาว สุขมันนะครับจากนั้นนางสาวพร
เห็นบ่จ้ะ แม่มุกดาสิพายางชมบริเวณเนาะค่ะบริเวณที่ว่า
ธิดานะครับผู้พันธิดา ก็คุณบุญเรียกเนาะ
พญานาคเนาะค่ะ
พี่น้องของเราจากอำเภอรัตนบุรีที่เธอบริจาคไป
ตรงบริเวณนี้ก็จะเป็น โยนเหรียญทำบุญโยนเหรียญพระ อุปทูตนะคะ
300 บาทนี่แหละ เธอเรื่องหลักในการบริจาคเนาะทุกคนก็มีส่วนร่วม
อากาศอะไรก็ร้อนอยู่จ้ะแต่ว่าก็เย็นจากไอ้น้ำนี่ค่ะเพิ่นเฮ็ดน้ำพุจ้ะ
จากนั้นเวลาบริจาค ทุกคนก็สาธุการเขาเรียกบุญสำเร็จได้
เบิ่งจ้ะอาจจะเสียงดังเลยนะจ้ะพี่น้อง
จากทุกคนร่วมมือร่วมใจกันก็เรียกบุญเป็นความสามัคคีของพี่น้องนะลูกนะ
พาเดินชมบริเวณรอบๆเนาะจ้า
เอาหน้าไปกินน้ำเด้อลูกหลานนะครับ
เบิ่งค่ะเพิ่นเฮ็ดอันนี้เนาะค่ะโยนเหรียญมองโยนเหรียญจ้ะ
เราจะ เอาเด้อ ลูกนะไม่ว่า
บริเ
ตรงจากสุรินทร์ยินดีบริการลูกน้อง
วณวัดนะคะสวยงามไหมคะ
กลับไปรัตนบุรีพระนามไป ขนมก็เอาได้
มาเที่ยวชมเนาะจ้ะมาเที่ยวชมด้วยจ้ะ
ห้องน้ำ
มีนักท่องเที่ยวมาตลอดจ้ะ
จากที่แก่
ถึงจะเป็นอากาศตอนถึงเที่ยงนี่ก็ยัง
โอ้เวลาน้อยก็ได้
รู้สึกว่าเขามาบริเวณนี้เย็นค่ะ
ที่การในของเอาปลอดภัยเลยนะ
เย็นค่ะสาธุด้วยจ้ะสาธุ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 จ้า
ไปปั๊บเนี่ยแรงเขาได้
สิพายางชมเนาะจ้า
จากแม่ โอ้โห หลายบ่อยไม่ดีเลยแซ่บเลย
พายางชมบริเวณนี้จ้ะ
โอเคนะไม่ว่ากันได้เลย
มีรูปปั้นพญานาคเยอะแยะเลยค่ะ
ของเรา นะครับในการบริจาคโลหะเนี่ย สิ่งว่าจะใช้ เป็นที่ทาง
ค่ะสวยงามบ่จ้ะ
นะ สีขอตะปู
อยู่ที่โพธิ์ศรีสุวรรณนะคะ
โอ้ เรามีหลานน้อยของคนมาจากอำเภอศรีขอตะปูจังหวัดสุรินทร์แล้วนาเอ๊ะลืมถามบ้านหรือมาไหนลูกน้องขอไหน
จ้ะค่ะ สวยงามไหมคะ
นะ
สวยงาม
วัดโก ขอพระไหนศรีขอตะปู
รอบๆบริเวณวัดเนาะค่ะ
ตะวันออกบัวโอเคนะครับก็นึกจำได้แล้วนะครับเนื่องจากเคยไปบ่อยและกับครู
สวยไหมคะ
อยู่กับพ่อ
เดี๋ยวจะพาไปชมอีกบริเวณใหม่เนาะค่ะ
นะครับกิติศักดิ์กลวยทองเอาไปให้ได้ยินนะครับตรงหลานนามสกุลกลวยทอง
ขอบคุณที่รับชมนะคะ